เฮ็ดไว้ให้ลูกให้หลานเบิ่งพี่น้อง ต่อไปอนาคตอาจจะบ่มีแล้วครับ ฟาดข้าวแบบโบราณครับ ทุกมื้อมีแต่รถเกี่ยวครับพี่น้อง หาฟาดเองยากครับ เฮ็ดอนุรักษ์ไว้ครับพี่น้อง มันสิเสียครับ วิถีชีวิตแบบพ่อแม่ปู่ย่าตายายพาเฮ็ด สุดยอดครับ
ดอนบ่ละบาดปาก
ตัวนี้ที่มันจะหักเลย พอแล้วลูก